สวัสดีนะครับเช้าวันเสาร์แบบนี้นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเฟื่องฟูยางยนต์นะครับนี่ นะครับของช่างดิ่งนะฮะก็ใครที่มีปัญหาเรื่องตั้งศูนย์นะครับก็ลองปรึกษาร้านนี้อยู่ที่รามคำแหงนะครับรามสอง นะฮะอยู่แถวแถวอุดมสุขนี่แหละนะครับอ่ะทีนี้กลับมาเช้านี้เรามาส่งงานกันกับ Honda กันบ้างนะครับคันนี้เป็น Accord G เก้า นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรโดยประมาณ วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเจ้าของรถเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าของที่ร้านลูกค้าประจำนะครับเอา ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เคยมาเปลี่ยน Monroe ไปแล้วแล้วก็ ถูกใจนะครับวันนี้ก็เลยนำ Accord มาทำเพิ่มเติมด้วยมาดูรายละเอียดงานกันนิดนึงสิ่งที่ทำไปนะครับคันนี้ก็ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ ตั้งวาล์ว นะครับล้างลิ้นปีกผีเสื้อส่งหัวฉีดไป test นะครับนี่ก็ ดูครับประกอบเรียบร้อยนะฮะว่ามีน้ำมันซึมอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็มีเปลี่ยนแท่นเครื่องตัวหน้าไปนะครับของคันนี้นะฮะแล้วก็อ่ะผมปิดเลย ข้างล่างกันนิดนึง นะครับนี่ เปลี่ยนปีกนกนะครับโละหมดเลยนะครับลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักนะครับแล้วก็ ใส่เป็น Monroe OES นะครับสี่ต้นเลยนี่ นะฮะก็เพราะฉะนั้น ในระหว่างนี้ตั้งศูนย์เสร็จแล้วเมื่อสักครู่นะครับเราก็ ว่า เนี่ยจะมีเสียงอะไรไหม คันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่ามีการแดม เก็บเสียงมานะครับแล้วก็ ถ้าช่างจะลอง test เรื่องเสียงเนี่ยอยากให้ เปิดกระจก ซึ่งตอนที่ผมมาที่ร้านเนี่ยก็ test มาแล้วเบื้องต้นนะครับก็ ไม่มีเสียงอะไรนะครับปกติดีแต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองกัน ขออนุญาตใส่ safety belt นิดนึงโอเค ได้แล้ว ก็เนี่ยครับไมล์ประมาณแสนสามอ่ะแสนสามสองนะฮะ คันนี้เป็นเครื่องสองพันนะครับ อาร์ ยี่สิบ เอ รอสักครู่นะฮะ อ่ะไปกันครับ ก็ดูฟีลลิ่งซิหลังจากที่ตั้งศูนย์แล้วเป็นยังไงด้วยเมื่อเช้าขับมาเนี่ยตอนที่เอามาที่ร้านก็ ให้ความรู้สึกแน่นนะครับ นี่ครับโหดึงสบายๆฮะ แล้วก็เมื่อกี้เช็คลมยางใหม่นะครับ ความรู้สึกตอนนี้คือ ให้ความกระชับ นะครับแล้วก็ ไม่ย้วยเลยไม่ย้วยแต่ก็ไม่แข็งนะครับก็ตามสไตล์ Monroe นะ อย่างที่บอกหลายๆคนที่เคยดูในไลฟ์นะครับที่ เออเราถ่ายไว้อยู่เนอะก็เรื่องของช็อคอัพเนี่ยผมแนะนำเสมอครับว่าถ้าจะขยับจากตัวเดิมติดรถ ก็อยากให้ลองพิจารณาในส่วนของ Monroe OES นะฮะเพราะว่า ด้วยสไตล์ของเขาเนี่ย จะออกแนว กระชับกว่าของเดิมนะครับแต่ยังไม่ออกแนวตึงตังแน่นอนยังไม่ออกแนวแบบแข็งนั่งไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ถ้าใครที่มองว่าช่วงล่างเดิมของเรารู้สึกว่ามันย้วยๆไปหน่อยอยากได้อะไรที่สปอร์ตกว่าเดิม Monroe OES ครับ นะฮะแต่ถ้าท่านเป็นคนชอบนุ่มติดย้วยก็คงต้องเป็นของเดิมครับ นะครับอย่าง Toyota Camry อย่างเงี้ยบางคนที่อาจจะรู้สึกว่าย้วยไปหน่อยก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นตัว Monroe ได้เนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นสะพานเนี่ยนะผมก็ไม่ได้เบรกนะ สามารถขับแบบ ยกเท้า ให้เครื่องยนต์มันหน่วงนิดนึงแล้วก็ความเร็วตกลงนิดนึงเราก็ เติมคันเร่งไปต่อได้เลยหลังจากที่เราพ้นเนินนะครับซึ่งมันทำให้การขับขี่ในเมืองเนี่ยมันขับง่าย แล้วก็ด้วยรถที่มันไซส์ใหญ่แบบเนี้ย ถ้าใครที่เจอช่วงล่างที่ย้อยๆจะเข้าใจว่าบางทีเมื่อ เรามีการเอ่อ เจอโค้งหรือต้องเปลี่ยนเลนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีต้องผ่อน นิดนึงเพื่อให้รถมันคืนตัวถึงจะเติมได้ไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าเหวี่ยงจากตัวรถนะครับแต่หลังจากที่ติดตั้งเข้าไปเนี่ย อาการเหวี่ยงเนี่ยมันแทบจะหายไปหมดเลยนะฮะนี่ แล้วก็เคสนี้อย่างที่บอกปกติเนี่ย ที่ร้านจะไม่ได้ขับมาตั้งให้นะครับนะฮะไม่ได้ขับมาตั้งให้ลูกค้าแต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าทิ้งรถแล้วก็ทำชุดใหญ่จริงๆก็พอมีเวลานะครับพอมีเวลาผมก็จะมาให้นะครับแต่อย่างที่บอกไม่ได้รับปากทุกคัน นะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจกันเอ๊ะทำไมคันนั้นไปคันนี้ไม่ไปไม่ใช่นะครับ แล้วก็ คันนี้เนี่ยล้างเทสหัวฉีดไปแล้วเนี่ยการขับหรือตอบสนองเนี่ยโอ้โหแต่คันเร่งดีมาก บล็อก สองจุดศูนย์ หรือ อาร์ ยี่สิบ เอ ในเครื่อง สองพัน ตัวนี้เนี่ย ต้องเทียบกับไซส์ของ body รถเนี่ยต้องบอกว่า Accord ตัวเนี้ยค่อนข้างจะใหญ่ นะครับแล้วก็แน่นอนน้ำหนักโค้งคงไม่ธรรมดาแต่ว่าการขับขี่เนี่ยมันไม่ได้อืดนะครับมัน มันไปได้แบบคล่องตัวสบายๆเลยคือ นิสัยของ Honda เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้รอบอยู่แล้วจะมาอีกทีคือรอบปลายนะครับแล้วก็ช่วงต้นเนี่ยแรงบิดของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เพียงพอกับการใช้งานหมายถึงว่าไม่ได้มีความรู้สึกอืดเลยถ้าเกิดคุณขับแล้วไม่ได้แบบจุ่มออกตัวไปเลยคือถ้าออกตัวไฟแดงอย่างเงี้ยกดกดผ่อนๆในเมืองอย่างเงี้ยโอ้สบายผมบอกเลยประเภทเขาเรียกว่าเติมยกเติมยกเนี่ยไม่อืดครับพอเหลือๆขับคล่องเลยล่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตาม คุณต้องการจะจุ่มลึกๆแล้วลากรอบขึ้นไปทีเดียวเนี่ยพูดง่ายแรงบิดในช่วง หนึ่งพัน ถึงประมาณ สามพัน ตรงเนี้ย สบายเลยเหลือๆเลยพอขึ้น สี่พัน อาจจะมีรอนิดนึงด้วยเครื่องที่มันบล็อกแค่ สองพัน แล้วมันจะไปเดินอีกทีประมาณช่วง ห้าพัน ตามสไตล์ Honda นะครับถ้าเกิดใครใช้ Honda มาก่อนจะรู้ ที่ผมรีวิวอันนี้เพราะว่าอะไรหนึ่งรถรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมเคยอยากจะได้ นะครับแล้วก็ไม่ได้ขับเองไม่ได้ลองเลยสักครั้งวันนี้ก็ได้มาขับเนี่ยก็ดีครับ อ๋อขอขอบคุณมากครับเจ้าของรถก็ดูอยู่พอดี นะฮะดีครับก็ชัดเจนฮะ คือ เนี่ยดูฝาท่อ นะครับ เนี่ย อ่าเนี่ยครับผมตกฝาท่อเนี่ย นี่ฮะแน่นๆครับนะฮะแล้วก็บอกเลยว่า ช่วงล่างของ Accord ตัว จี เก้า จี สิบ ผมไปหาข้อมูลมาเหมือนกันน้องๆก็บอกเหมือนกันโหพี่เอาตรงครับรื้อยากมากคำว่ารื้อยากหมายถึง ชิ้นส่วนเนี่ยมันมันเชื่อมโยงกันไปหมดเวลาจะถอดประกอบเนี่ยพื้นที่ในการที่เราจะโยกเอาอุปกรณ์ออกเนี่ยไม่ง่ายการถอดของหนึ่งอย่างจะต้องเชื่อมโยงไปถึงปีกนกไปถึงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้แจ้งเป็นข้อมูลเฉยๆ ซึ่งการจะซ่อม body ช่วงล่างของรุ่นนี้เนี่ยตัวถังเกี่ยวกับชิ้นส่วนช่วงล่างของตัวถังเนี่ย ก็คงจะต้อง เผื่อเวลาในการทำละเท่าที่ดูนะครับอาจจะทำได้ไม่เร็วเหมือนพวก Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ Mazda สาม Sky นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับนะฮะ นี่ฮะดูนะครับการใช้งานเนี่ยตรงนี้กดเดี๋ยวดูนะครับอันนี้อยู่ในซอยเดี๋ยวผมรอโล่งนิดนึง อย่างสมมติเนี่ยเราเร่งแซงนะครับผมกดปึ๊ดเนี่ย เนี่ยความเร็วมันดึงไปเลยครับ มันไม่ได้รอครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เคยคิดนะว่าเอ๊ะ สองจุดศูนย์ ใน Accord เนี่ยมันจะอืดไหม บอกเลยครับว่าถ้าเทียบกับ Toyota Camry นะฮะที่เป็น สองจุดศูนย์ เหมือนกัน Extremo ที่ผมเคยลองเทสกับรถลูกค้า ผมให้ความรู้สึกการขับขี่คันเร่งนะความรู้สึกโดยรวมเลยนะผมว่า Accord ขับได้คล่องกว่า Camry อาจจะออกแนว ออกแนวตั้งใจทำให้มัน smooth กว่าก็ได้อะพูดอย่างนี้เพื่อที่จะให้มันดูนุ่มนวล นะครับแต่ Accord เนี่ยถ้าใครชอบบุคลิกที่ขับง่ายขับคล่องผมว่ามามา Honda มา Honda อันนี้พูดถึงอัตราเร่งนะการ setting คันเร่งอัตราทดอะไรต่างๆเอาแบบภาพรวมเนี่ยเนี่ยขับอย่างเงี้ยในเมืองเนี่ยเนี่ยเร่งไปมันก็มีเติมแล้วพุ่ง ให้เลย ต้องเบรกเห็นไหมอืมแต่ถ้าอย่างเป็น Camry อาจจะ มานิดนึงไม่ได้ดึงเยอะแล้วก็หายหายไป นะครับแต่มาค่อนข้างจะต่อเนื่องอ่าแต่ไม่มีอะไรดึงหนักเลยนี่ไม่เหมือน Accord อืมเขาโดยส่วนตัวก็ต้องบอกว่าผมก็ เป็นสาวก Honda นะมาก่อนตอนนี้ก็ยังเป็นอย่าบอกว่าเป็นมาก่อนเราก็เป็นสาวก Honda ด้วย ก็นิสัยของ Honda มันเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างกดตรงนี้เห็นไหมไปละ เนี่ยผมเบรกนิดนึงขึ้นเนินปล่อยขึ้นเลยตึ๊บแน่นเลยนะ เนี่ยแน่นเลย คือ ความเป็น Honda ที่เราเจอกันในช่วงล่างในรถสมัยใหม่เนี่ยต้องบอกว่ามันมีอาการสวัสดีครับพี่พร มันจะมีอาการหยุยหยุย มันไม่หยุยเขาเรียกมันเต้นอืมมันคืนตัวเร็วจากจาก จากคลื่นของถนน มันเลยทำให้นั่งแล้วรู้สึก รู้สึกว่ามันเหวี่ยงเหวี่ยง แต่ตอนนี้อาการเหวี่ยงไม่มีครับบอกเลยเนี่ย เนี่ยลงเนินเนี่ยลดลงมานิ่งๆแทบจะไม่มีไม่ยวบเลยลงมาไม่ยวบเลยลงมาตึ๊บแล้วหยุดเลย นะฮะตอนนี้นิสัยเป็นอย่างนี้แล้วซึ่งแน่นอนบุคลิกช่วงล่างแบบนี้ ก็ตอบสนองกันสอดคล้องกันกับการทำงานของเครื่องยนต์เขานะตอนนี้นะครับ นี่เดี๋ยวรอถนนโล่งนิดนึงเดี๋ยวผมกดดูดูซิเป็นไง ไปนิดนึงสั้นๆเอาไปลองดูจุ่มครับเนี่ยเห็นนะรอแล้วก็มาที่ห้าพันกว่าแล้วก็ดึงเนี่ย เป็นอย่างนี้จริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกถ้าเกิดคุณขับ สองจุดศูนย์ แล้วถนนแบบไม่ได้ติดมากรถโล่งๆนะ ลอยๆไหลๆนะผมว่าไม่น่าจะไม่น่าจะกินน้ำมันมากคันนี้ไม่น่าจะซดเท่าไหร่ถ้าบุคลิกเครื่องเป็นแบบนี้ แต่จะกินต่อเมื่อเราพยายามจะเร่งแซงบ่อยๆ ไอ้รอบที่มันรอ ช่วงที่มันอืดแล้วมันอมตรงช่วงมันสี่พันรอบถึงห้าพันรอบตรงนี้แหละ สามพันห้าร้อย สี่พัน ไม่ไม่ถึงห้าพันช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ถ้าใช้บ่อยๆจะซดน้ำมัน นะครับก็เป็นนิสัยตามสไตล์อยู่แล้วที่ เครื่องยนต์ที่ต้องแบกน้ำหนักเยอะแล้วทดมาอย่างนี้ก็น่าจะเป็น ออกแบบให้ใช้ในเมืองเป็นหลักแล้วก็ไม่ได้เน้นทำความเร็ว นะฮะ New Fortuner ปี สองสิบ ที่ร้านรับอุด อี จี อาร์ ไหมครับ เอ่อน่าจะได้นะน่าจะได้ครับเดี๋ยวขอดูครับมันน่าจะเป็นพื้นฐานเดียวกันน่าจะมีครับ ก็เดี๋ยวขอเช็คดีกว่าพี่พรได้ครับ นะฮะ แต่รถใหม่ๆจะอุดเลยเหรอ <laughs> รถยังใหม่ๆอยู่เลยนะ เพราะรู้สึกตัวใหม่ถ้าอุดน่าจะต้องมีจูนนิดนึงครับไม่งั้นไฟน่าจะโชว์ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับอ่ะหกสิบสี่สิบผมคลิกนะครับปึ๊ด ดูครับขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นเลยนะ เออ แต่คือพวกนี้กดต้องกดหมดถึงจะขึ้นดีแต่ถ้าเกิดเขาเรียกว่าจุ่มลงไปเนี่ยครึ่งครึ่งกลางๆมันจะรอ มันจะรอแล้วความรู้สึกในการขับขี่ มันจะทำให้ยิ่งซดนะครับถ้ากดก็กดไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ากดกดไปครึ่งหนึ่งเงี้ย เนี่ยมันไปแบบพืดอืม ก็เดี๋ยวรอจังหวะลงนิดนึงเดี๋ยวผมจะทำความเร็วแล้วเทสช่วงล่างให้แต่ตอนนี้เนี่ยโยกอย่างนี้เนี่ยน้ำหนักดีมากพวงมาลัย น้ำหนักดีครับ ให้ความตึงแบบ แน่นอนรถช่วงล่างใหม่ขนาดนี้ถ้าบอกไม่ดีก็แย่ละแต่ขับดีเลยตอนนี้คือพวงมาลัยน้ำหนักเบา แต่ไม่ได้เบาเวอร์นะครับแล้วก็กระชับ เนี่ย เนี่ยโยกนิดเดียวก็คือรถขยับตามมือแต่ไม่ได้มีอาการหน้าไวนะครับ เนี่ย setting อย่างเงี้ยดูเนี่ยเนี่ยโยกดูมือผมก็ได้ ผมโยกอย่างเงี้ยรถไปเห็นไหมแต่ไม่ได้โยนหน้าไว เพราะอะไรส่วนหนึ่งมันมาจากช็อคอัพที่มันมีความหนืดมากพอซึ่งลูกค้าจะจะรู้ดีเจ้าของรถคันนี้จะทราบดีว่าที่ใส่ไปใน ซี เอ็กซ์ ไฟว์ แล้วมันให้ character ที่เปลี่ยนไปยังไง ก็เลยตัดสินใจว่าเอามาใส่กับ Accord นะครับ โอ้หมื่นกว่าโลแล้วพี่พรใช้เยอะใช้เยอะ เดี๋ยวผมรอจังหวะนิดนึงนะ อยากจะเร่งแซงและลูดไปเลย ส่วนเสียงเงียบครับคันนี้ไม่มีอะไรแล้วกุกกักกุกกักไม่มีเงียบสนิท แล้วก็แท่นเครื่องตัวนี้ ผมก็ อันนี้เล่าสู่กันฟังด้านหลังของเครื่องมีสองจุดนะ อืม เขาทำมาสองตำแหน่งนะตำแหน่งเดียวไม่น่าจะพอ นะครับ ไม่ได้มีแค่แท่นซ้ายแท่นขวาแล้วก็ แท่นล่างหนึ่งตำแหน่งเหมือนรถที่เราเจอกันใน Mazda นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะเร่งแซงนิดนึงนะไป เนี่ยกดไปเลยครับ อ่ะไปต่อเลยนะฮะ ช่วงล่างมันนิ่งนะครับมันไปได้ครับ เบรกได้ครับ โอ้โหอยู่ครับเบรกแรงๆอย่างนี้หน้าก็ไม่จิกด้วย เนี่ยนะไปเลย อืมให้ความรู้สึก มั่นใจนะในความเร็วสูงอันนี้ในรถที่ body หนักๆอย่างนี้สบาย ถ้าเกิดนั่งเต็มคันนะเดินทางไกลก็อย่างเงี้ย คนขับก็ไม่ต้องพะวงนะครับว่าเอ๊ะรถจะ เขาเรียกว่าคุมยากหรือเปล่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ แต่ก็อย่างที่บอกครับรถแต่ละรุ่นมันมีดีมีด้อยต่างกันแล้วก็นิสัยของมันอยู่ที่ตัวรถอยู่แล้วคนที่ซื้อ Honda น่าจะไม่ได้เน้นถึงความนุ่มนวลเป็นหลักซะทีเดียวเน้นความสปอร์ตแต่ถ้าเกิดใครที่ยังชอบช่วงล่างแบบนุ่มนั่งสบายจริงผมก็ไปเชียร์ไปทาง Camry นะฮะต้องบอกอย่างนั้นแต่ก็ต้องแลกกันกับ อัตราเร่งต่างๆที่อาจจะไม่ได้ทันใจ หรือขับ ขับสนุกเท่าเอาอย่างนี้แล้วกันแต่โดยรวมทั้งคู่ ก็ มีดีมีด้อยต่างกันอย่างที่บอกนะครับนี่ เดี๋ยวผมรอมีจังหวะนิดนึงนะ น่าจะได้ใช้ความเร็วฝั่งนู้น แล้วก็การล้างเทสหัวฉีด นะครับด้วยความคันนี้แสนกว่าแล้วเนี่ย หัวฉีดเนี่ยฉีดไม่เท่ากันอย่างมากนะครับแล้วก็การทำไปตรงนี้เดี๋ยวจะมีผลโดยตรงแน่นอนกับการประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็การตั้งวาล์วด้วยทำให้แรงในรอบต้น ดีขึ้นรอบนิ่งขึ้นและรอบปลายก็มามากขึ้นนะครับ ระบบวาล์วของเครื่องยนต์บล็อกนี้ อาร์ ยี่สิบ เอ เนี่ยอย่างที่ผมบอกประจำว่า Honda เนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็นวาล์วอัตโนมัติหรือวาล์วไฮดรอลิกเหมือน Toyota เหมือน Mazda เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะต้องตรวจเช็ค หรือตั้งระยะ เอาแบบขี้เกียจขี้เกียจเลยนะ ห้าหมื่น โลครับ สี่ถึงห้าหมื่น โลครับ ตั้งได้แล้ว นะครับถ้าคุณอยากให้เครื่องยนต์มันเดินเต็มสมรรถนะกำลังดีแรงไม่ตก ไม่เปลืองน้ำมันจนเกินไปต้องตั้งครับนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ รถติดๆเป็นประจำหรือขับลากรอบสูงๆในเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะใช้รอบเครื่องยนต์แล้วกัน ก็อาจจะปรับลงมาที่ สามหมื่น ก็ได้ สามหมื่น นี่ก็ขับกันประมาณปีกว่าแล้วครับนะฮะปีกว่าก็ทำสักครั้งหนึ่ง นะครับ ก็อันนี้เจ้าของรถถ้าสะดวกก็พร้อมก็รับได้นะครับ เดี๋ยวผมเว้นนิดนึงดูข้างหน้าให้เข้าไปก่อนนิดนึง อยากจะลองเข้าตรงนี้ดูเป็นไงได้ไหม อ่ะเหวี่ยงเลยนะครับ นี่ครับเข้าไปเลยครับโอ้โหใช้ได้ครับ นิ่งเลยเห็นไหม คือนิ่งเลย อ่ะคลิกดาวไปครับลองกันยาวๆ ดูครับร้อยสิบครับ ร้อยยี่สิบครับ ร้อยสามสิบครับเบรกนิดนึงนะครับ นี่ฮะ เบรกตื้นครับคันนี้ เนี่ยเห็นไหมพอเป็นเครื่อง สองพัน เนี่ยรอบบนอาจจะโหนๆหน่อย แต่มันก็ไปได้ครับ โดดครับ นะครับ นี่นะครับร้อยสิบ ผมไปต่อนะครับ ถนนเป็นคลื่นนะครับ ร้อยสามสิบครับ ไปเลยครับ ปล่อยไหลไปเลยครับปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับนี่ครับโดดอยู่เลยครับ ขึ้นสะพานครับ โดดขึ้นไปฟึบนี่ครับลงมาอยู่ครับ อ่าไปขวาต่อเลยครับ โดดยาวๆครับ อ่ะเข้าหลังคันนี้นะครับ นี่ครับ มือเดียวนะครับ คือไม่ต้องดราม่านะ <laughs> มือเดียวครับ ให้ดูว่ารถมันคุมได้จริงๆถ้าขับสองมือยิ่งมั่นใจเลย อ่ะลองดูโค้งนี้กันหน่อยสิเป็นไง สี่สิบ อ่ะเร่งเข้าโค้งไปเลยเติม โอ้สบายครับนิ่งครับ ออกโค้งมาไม่มีอาการท้ายเลยครับ เห็นไหมครับเข้าสี่สิบออกหกสิบนะครับเมื่อกี้นี้ คือรถหนักเนี่ยถ้าจะเข้าแรงๆเข้าไปตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ดีน้ำหนักรถมันเยอะมันอาจจะบานออกได้เราไปเติมในโค้งดีกว่าครับ ก็เรียบร้อยนะครับส่งงานแล้วกันกับ Accord จี เก้า คันนี้น่าจะ จี เก้า แหละผมคงจำไม่ผิด <laughs> ขออภัย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับกับงาน ช่วงล่างอ้าวเทสในซอยให้อีกทีนึง มา ทางลูกรังข้างในซอยนิดนึงขรุขระ นี่วันนี้ช่างหมูผมกำลังทำงานกันอยู่เลยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นี่ครับ นี่นะครับ อ่าเงียบโอเคส่งงานได้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเรา เจอกันในตอนต่อไปนะครับใครที่สนใจช็อคอัพ Monroe OES ก็ลองสอบถามมันเข้ามาได้แล้วก็หลายๆคลิปน่าจะให้คำตอบที่ชัดเจนนะครับว่า ระบบช่วงล่างเมื่อคุณเปลี่ยนไปแล้วคุณควรจะเลือกยังไงคุณจะเสียตังค์แล้วคุณจะได้อะไร นะครับ คืออยู่ที่โจทย์ของลูกค้าว่าคุณอยากได้แบบไหนแล้วคุณก็ปรึกษากับช่างก็ได้ว่าเออ อันเนี้ย ชอบแบบนี้อยากได้แบบนี้มีงบประมาณเท่านี้ค่อยๆทำทำทีเดียว มีอะไรที่สมควรทำจะให้ช่างแนะนำอะไรอย่างนี้ครับบอกกันได้นะครับก็ วี ไนน์ Race Shop เราไม่ได้ทำแค่ Mazda อย่างที่บอกนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณครับ